สวัสดีจ้า มาเริ่มมื้อนี้มากินข้าวแลงกับยายเพ็ญ แกงหน่อไม้ด้วยจ้ะนี่ แกงหน่อไหล กับต้ม น่องไก่จ้ะ ใส่หัวข่าใส่หัวข่าอ่อน มาเด้อจ้ามาแซ่บๆกับยายเพ็ญเอาแก้วบ่มีวะ เอาแก้วมา
เจ้าเจ้าคือบ่เคย
แก้วแก้ว แก้วอืม เอาแก้วมาจ้ำ โอ้ยมาแซ่บๆกับยายเพ็ญเด้อจ้าเด้อ กินข้าวแลง แกงหน่อไหล
อะไรยังออกยามดิ ยังไม่ถูกวะ
เอาใส่ถุง มือละหยิบเอาโลด ยอดบักอือพี่น้อง แกงใส่ยอดบักอือ อืม
ลุงหมักหน่อไม้ ผู้หนึ่งมักหน่อไม้ผู้หนึ่งบ่มักหน่อไม้แต่ว่าเฮ็ดแนวกินคนละอย่าง
ต้มน่องอันไก่ขาอ่อน อืม แซ่บ ว่าขาอ่อนหลายก็หลายแท้ตักมาหน่อย
อืม เว้าหน่อยไหม
เว้าหยังล่ะถ้าหิว
มึงเว้าเรื่องนี่ไม่กินนี่ บ่เห็นว่าเขาคุย กินไปนำคุยไปนำ
เอาหัวคาคือไปตักมานี่ <laughs> พี่น้อง แซ่บ ใส่ใบมะขามอ่อนมันเลยแซ่บ ต้ม ต้มตุ่ม
กำนันประกาศอย่างนั้นบ่เนาะ
จ้าแต่ละมื้อแต่ละเว้น เจ้าเลยมาขายนอไร ยายเฟ้นเลยซื้อมาแกง คันบ่แม่นนอไรบ่ซื้อดอกพี่น้อง ฝนก็ตกมาเทื่อละสิบเมตร บ่พอสิเป็นหยังย้อน คันตกมาแห้งมันก็สิสิซุ่มสิหยังหน่อไม้ก็สิออกอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่นี่บ่ตกมาเทื่อละสิบเมตร
พากันบ้าไว้เนาะ มันก็
ตกสิมาฮอดแล้วความจุด สิมาหอนบ่ได้ก็ควมจุด หน่อไม้อยู่ข่อยก็เลยบ่ออก
เฮ็ดเพิ่นก็บอกธรรมดามันได้เก็บแล้ว
ธรรมดาได้เก็บเห็ดเผิงแล้วอันนี้บ่ทันได้เก็บอยู่ กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวพี่น้อง
หกโมงกว่าขึ้น ไม่มืด
อืม ต้มน่องไก่ก็แซ่บ
ต้มยำ
ต้มส้ม อึดบ้านเฮาเอิ้นต้มส้ม <laughs> อืม
ว่ามักหน่อไม้ ว่ากินมักแกงหน่อไม้
ต้มส้มอันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ จักสิกินใดก่อน
กำนันกับประกาศ
อืม
กินนะครับกัน ผักหวาน คือแซ่บต้องนั่นที่คือแซ่บครับ
เอาซ้ำนี่ซะก่อนเนาะพี่น้องยายเพ็ญอิ่มละบาดกินข้าวแลงหิวแห้งนำเอานำเอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า